Littlezohoro สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปคำพยากรณ์รายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ หรือว่ามกรนั่นเอง เอาละ channel ของเรานะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตก หรือผู้ที่เกิดวันที่ 22 นะคะ 22 ธันวานะ จนถึงวันที่ 21 มกราคมนะคะ คลิปนี้ก็ใช้เกณฑ์การแบ่งแบบนี้ไปก่อนนะคะ หากใครที่ทราบลัคนาอยู่แล้วใช้การดูคลิปตามลัคนาของตัวเองเลย แต่หากใครไม่ทราบนะคะ และอยากทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรตามเกณฑ์โหราศาสตร์ตะวันตก คุณสามารถเข้าไปดูใน Facebook Page ของ Littlezohoro ได้นะคะ เพื่อที่จะเช็คลัคนาของตัวเองคร่าวๆนะ ถ้าคุณไม่รู้ในทีเกิดที่ชัดเจน คุณสามารถใช้ตารางเทียบแบบคร่าวๆได้ ซึ่งเราทำไว้ให้ในโพสต์แรกแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุก Subscribe เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันในวันนี้ ในตอนนี้เลย คลิปนี้เราใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับนะคะ มาพยากรณ์ให้กับคุณ อย่าลืมว่ามันเป็น general reading นะคะ อยากให้ฟังแบบสนุกสนุกฟังเป็นเพื่อนกันนะ มาลองอัปเดตเช็คพลังงานดูว่า โอเคเนี่ย ดวงชะตาหรือว่าพลังงานของดวงดาวเนี่ย เขาส่งผลกับชีวิตคุณ ในด้านใดด้านหนึ่งแบบดี หรือว่ายากหรือว่าง่ายขนาดไหนในแต่ละด้านนะคะ ดูเพื่อไป ปรับเป็นแผนการใช้ชีวิตละกันเนาะ อันไหนที่มันดีคุณก็จะได้มีกำลังใจขึ้นมา แต่ถ้าสมมติว่าอันไหน มันดูเครียดๆอ่ะ คุณก็เตรียมแผนสำรองแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทดีกว่าเนาะ นะคะ สุดท้ายนะคะ อนาคตอยู่ในมือของคุณเองนะคะ ดวงชะตาก็เป็นคำพยากรณ์นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมาก สุดท้ายจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากน้อยขนาดไหนนั้นอยู่ที่คุณลิขิตให้กับตัวเองนะคะ เราใช้ไพ่ ทาโร่ในการออกคำพยากรณ์ 10 ใบ แล้วก็จะเปิดไพ่ Oracle นะคะ เป็นพลังงานด้านความรักรวมถึงคำแนะนำเรื่องความรักความสัมพันธ์ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีมังกร 10 ใบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวมังกร คุณได้ไพ่ 7 ถ้วยนะคะ Seven of Cups นะคะ Seven of Cups ออกมาบอกว่า เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะ มีตัวเลือกเข้ามา มี choice เข้ามาในชีวิตในหลาย ๆ เรื่องราว หรือหลาย ๆ ท่านกำลังคิด มองหาที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วก็กำลังดูดูอยู่ว่า เอ๊ะ possibility มันน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจแล้วก็ opportunity กำลังเข้ามาหาคุณในหลากหลาย หลากหลายสิ่งเลยอะเห็นไหมว่ามี 7 ถ้วย opportunity อาจจะเข้ามาในหลาย ๆ เรื่องราวพร้อม ๆ กันนะคะ ใบที่ 2 เป็นไพ่ The Star นะคะ The Star เข้ามาบอกว่า สิ่งที่คุณคิดนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะทำมันมีโอกาสที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ หากคุณคาดหวังการมีชื่อเสียงนะคะ การเปิดร้านใหม่ ๆ รวมถึง คือเปิดร้านแล้วมันจะดังไหม มันจะมีคนรู้จักหรือเปล่านะคะ หากคุณโปรโมทมันจะมีโอกาสที่จะดังแน่นอนนะคะนะ มีความหวังที่จะสำเร็จนั่นเอง ใบที่ 3 เป็น Two of Wands นะคะ Two of Wands นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจที่มี partner หุ้นส่วนนะคะ ห้างหุ้นส่วนทั้งหลายกิจการส่วนตัวหากคุณทำธุรกิจที่มี partner หุ้นส่วน จริงๆมันหมายถึง ร้านค้าอีกร้านหนึ่งอ่ะที่คุณไปซื้อของเขาเป็นประจำอย่างนี้ก็ได้นะคะ partner หุ้นส่วนในเดือนนี้ค่อนข้างสนับสนุนการงานของคุณเป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะขอร้องร้องขอความช่วยเหลือ หรือว่าความร่วมมือใด ๆ เช่น ฝากโฆษณาสินค้าหน่อย ฝากประชาสัมพันธ์ร้านหน่อย คุณจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ หรือหลาย ๆ คนกำลังจะคิดเริ่มต้นธุรกิจ แต่แนะนำเลยว่าคุณมีหุ้นส่วนได้นะ ไพ่ใบถัดมาคือ King of Pentacles นะคะ ในเดือนนี้คุณค่อนข้างให้ความสนอกสนใจเรื่องการเงินพอสมควรเลย แต่ถามว่าโชคทางการเงินมีเข้ามาไหม จริง ๆ มันมีเข้ามานะ แล้วมาจากไหน มาจากไอเดียที่คุณกำลังจะสร้างมันขึ้นมาใหม่ คุณสามารถสร้างมันเป็นเม็ดเงิน ร่วมกับ partner หุ้นส่วนได้อย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ใบถัดมานะคะ เป็นไพ่ Tower นะคะ The Tower The Tower ขึ้นมานะคะ เตือนให้คุณระมัดระวังการเดินทางอุบัติเหตุเภทภัยรวมถึงไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรออกจากบ้านก็ระวังให้ดีด้วยช่วงนี้มันมีข่าวไฟไหม้ขึ้นมานะ จะไม่เตือนก็ไม่ได้ แล้วก็ขับรถขับรานะคะ โดยเฉพาะในวันที่มีฟ้าฝนคุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ คนมังกรใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบความปลอดภัยสภาพความพร้อมของรถคุณด้วย แล้วก็ Tower ขึ้นมาบอกว่าบางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในลักษณะของสิ่งที่คุณคิด มองในแง่ดีก่อนนะ แง่ดีก็คือบางครั้งไอเดียที่คุณคิดเนี่ย บางทีมันจะแวบเข้ามาในหัวกระทันหัน มันสามารถ make money ได้นะ บางทีคุณจะได้ไอเดียในการโปรโมทร้านนะคะ บางทีคุณจะได้ไอเดียในการมองหา partner ธุรกิจใหม่ๆ ที่จะส่งเสริมชื่อเสียงแล้วก็การเงินของธุรกิจคุณได้ คือมองในแง่ของการงานการเงินเป็นหลักๆ เนาะอ่ะ มาดูกันในใบถัดไป ไพ่ Three of Swords นะคะ มันเป็นไพ่3ดาบนะ แต่3ดาบอันนี้นะคะ คุณเห็นไหมว่ามันเป็นโต๊ะทำงานเป็นเอกสาร เยอะแยะมากมาย แล้วข้างนอกมันก็เป็นฟ้าฝนคะนองนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ระวังการเซ็นเอกสารสัญญาเอกสารสำคัญสำคัญ รวมถึงการตัดสินใจสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ คุณต้องตรวจเช็คให้ดีนะ เพราะว่า อะไรที่คุณพูดไว้อะไรที่คุณเจรจาไว้หากคุณไม่เซ็นสัญญาหรือมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรบางทีอ่ะคุณอาจจะ โดนเบี้ยวได้นะจ๊ะเตือนไว้ก่อนแล้วนะ ใบถัดมานะคะ Three of Wands นะคะ เป็นไพ่3ไม้เท้า แต่3ไม้เท้าสำหรับเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่าย มันดูเบื่อหน่ายในงานที่ทำนะ พนักงานประจำอาจจะรู้สึกว่าการหน้าที่การงานเนี่ย มันไม่ค่อยเป็นไปได้ มันไม่ค่อยถูกใจเราเลยในช่วงนี้นะ บางทีมันอาจจะเบื่อหน่ายนิดนึง การขอความร่วมมือ บางครั้งเนี่ยมันน่าจะสำเร็จแต่บางเรื่องบางราวคุณอาจจะรอนานเกินไปนะ คุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้น คุณไม่ค่อย happy กับการทำงานสักเท่าไหร่ คือดูพลังงานภาพรวมมันจะไม่ค่อยมีไฟในการทำงานเท่าไหร่นะ ใบถัดมานะคะ คือไพ่1เหรียญนะ Eight of Pentacles นะคะ ไพ่1เหรียญมาบอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะ opportunity ของเรื่องการทำมาหากินการเงินเหมือนกับคนมังกรเนี่ยเริ่มมองหางานใหม่หรือเปล่า คุณเริ่มมองหาช่องทางในการทำเงินเพิ่มไหม คุณอาจจะมองหาธุรกิจเสริม หรือคุณอาจจะอยากลาออกมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ มันก็เป็นไปได้นะ ถามว่าทำแล้วจะดีไหมมาดูไว้สุดท้ายกันนะคะ เป็นไพ่ Queen of Swords นะคะ ถ้าถามว่าจะได้ออกมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ไหม บอกเลยว่าช่วงเนี้ย รอก่อนดีไหม คือยังไม่แนะนำนะคะ เพราะบางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจลาออกมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ บางครั้งแม่หมอมองว่าพลังงานไพ่10ใบนี้คุณยังวางแผนไม่ชัดเจนนะ คุณยังมีการวางแผนที่ไม่ชัดเจนดังนั้นก่อนจะออกมา คุณจะต้องมั่นใจก่อนนะคะ สิ่งแรกคือคุณมีเงินทุนหรือยัง ข้อที่2 เอกสารสัญญาคุณต้องไม่พลาดแต่ต้องอ่านดูให้ดี 3 นะคะ แผนการในการเริ่มต้นใหม่ธุรกิจของคุณเป็นยังไงลูกค้าคุณอยู่ตรงไหนช่องทางการโปรโมทเป็นยังไง คุณต้องวางแผนให้มันชัดเจนในทุกๆ detail ก่อนนะ แล้วก็เลือกจังหวะเลือกทำเลให้ดีนะคะ partner หุ้นส่วนไว้ใจได้ไหม คุณต้องมี basic พวกนี้ให้พร้อมก่อนนะ แล้วคุณถึงควรจะ ค่อยออกมาเริ่มต้นอะไรแบบนี้มันจะดีกว่า แต่มองว่าเดือนกันยายนนี้ให้คุณอดใจรอไว้ก่อนอีกสักเดือนหนึ่งนะ แล้วก็เดือนนี้สิ่งที่คนมังกรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหนึ่งคือคนแทงข้างหลังนะคะ มันมีไพ่3ดาบ The Tower ขึ้นมา บางทีการไว้ใจใครหรือคนข้างๆตัวเรา บางทีคุณต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงว่าอย่าไปเผลอพูดความลับให้ใครฟังนะ ความลับที่คุณอาจจะอยากเก็บไว้บางทีมันอาจจะแหลมๆโผล่หางออกมาจากคนใกล้ๆตัวคุณนั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกที่เตือนไว้ก่อนนะ สิ่งที่2คือพลังงานหรือไฟในการทำงาน inspiration พลังงานชีวิตของคุณเนี่ย ความมีชีวิตชีวาในตัวคุณบางทีมันอาจจะเหนื่อยๆอ่ะ มันดูไม่ค่อยกระฉับกระเฉง มันไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะ ในเดือนนี้ มันก็เลยเหมือนจะเฉยๆดูไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะพนักงานประจำเนี่ยคุณต้องระมัดระวังพฤติกรรมที่คุณแสดงออกที่ทำงานนะบางทีคุณอาจจะถูกบีบออกได้เหมือนกันนะคล้ายๆกับเขาเรียกว่าโดนกดดันน่ะบางทีแล้วคุณก็อาจจะเครียดๆด้วยอารมณ์ไม่ดีด้วยไม่ค่อยแฮปปี้ด้วยนะต้องระมัดระวังนะคะหากใครยังไม่อยากโดนให้ออกจากงานหรือโดนบีบนะต้องเขาเรียกว่าทำตัวให้น่ารักหน่อยนะจ๊ะนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องระวังอ่ะ บางทีอาจจะโดนเรื่อง save cost ด้วยในช่วงวิกฤตอันนี้นะคะ เรื่องถัดมาที่คุณจะต้องระวังในเรื่องราวของการเงินนะคะให้ระมัดระวังว่าบางทีมันอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาหากคุณ save ได้คุณประหยัดได้อย่าลืมกันเงินสำรองไว้ก่อนเสมอๆนะคะเตือนเลยเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ใบนี้บางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องการเจ็บป่วยนะคะอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกัน นะต้องเตือนไว้ก่อนบางทีมันอาจจะไม่ได้จ่ายเพื่อเพราะตัวคุณเองแต่บางทีคุณอาจจะต้องจ่ายเพราะว่าคนใกล้ตัวคนในครอบครัวคนที่คุณรักหรืออะไรแบบนี้นะคะนะบางทีมันไม่ใช่การทำเพื่อตัวเองนะเอาล่ะเพราะมันมี The Star เข้ามาด้วยไงมันเป็นไพ่ของการเสียสละด้วยนะเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ย นะคะบางทีเหรียญอยู่ในมือมันอาจจะเป็นการให้หรือมันอาจจะเป็นการรับก็ได้นะ อ่ะมาดูความช่วยเหลือทางการเงินมีไหมมีเงินเข้าไหมมีเงินเข้ามานะคะแต่ว่าเงินออกเนี่ยมันดูมีมากกว่าดังนั้นวางแผนการเงินให้ดีคุณจะผ่าน เดือนนี้ไปได้อย่างดีแน่นอนนะคะแล้วก็บางทีอาจจะ มันจะมีการสังสรรค์ด้วยนะเดือนนี้ นะคะการพบปะสังสรรค์จะนำมาซึ่งอะไรบ้าง บางทีคุณอาจจะเจอคนที่นิสัยไม่ค่อยน่ารักไม่พึงประสงค์จากการคบค้าสมาคมอันใหม่ๆนะคะ เขาเรียกว่าก็เล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็ไม่ถูกใจเราไปซะหมดหรอกแต่ว่าให้เรามาระวังไว้แล้วกันเวลาคุณเข้าสังคมนะการพูดการจาให้เรามาระวังเป็นพิเศษนะคะ มาดูเรื่องของ คนที่หางานประจำจะได้งานใหม่ไหมได้นะแต่ช่วงนี้บอกเลยว่าบางทีคุณอาจจะลาออกแล้วไปเอางานใหม่เพราะว่ามันได้เงินดีกว่าแต่ว่าเนื้องานที่คุณจะต้องรับผิดชอบอะค่ะบางทีมันก็จะหนักเหมือนกันนะมันจะเหนื่อยแล้วมันก็จะเครียดคล้ายๆกับโอกาสใหม่ที่ดีนะคะเงินดีเหมือนกันแต่ว่าเครียดมากขึ้นกว่าเดิมบางทีอาจจะเขาเรียกว่ามันเหมือนอาจจะต้องทำคนเดียวมากขึ้นอะไรแบบนี้ นะคะ อ่ะมันก็จะผ่านไปได้นะแต่คนมังกรเป็นคนที่สามารถทำงานยากและทำงานที่เหมือนเป็น long term project ได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ไม่ค่อยห่วงอะไรเพียงแต่ว่า คุณอาจจะต้องมีความชอบหรือสนใจมันนิดนึงอะนะบางทีมันอาจจะน่าเบื่อ อ่ะมาดูเรื่องถัดไปกันนะคะ มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมอ๋องานที่ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะบางทีคุณอาจจะแบบได้ไอเดียขึ้นมาประมาณนี้นะคือถ้างานที่เป็นงานออกแบบนะคะหรือว่างานสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาจากความรู้เดิมๆอันนี้ก็จะเหมาะกับคุณอีกเหมือนกันในช่วงเดือนนี้คุณจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดีทีเดียวล่ะมันรวมถึงพวกบางทีคุณอาจจะมีอารมณ์แบบอยากฟังเพลงใช้งานอยู่ไปเขาเรียกว่าอะไรอะสัมผัสธรรมชาติสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะหรืออะไรแบบนี้วาดรูปออกแบบแพคเกจจิ้งหรืออะไรประมาณนั้นอะยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะ อ่ะ แล้วก็บางคนอาจจะอยากหัดเล่นดนตรีก็มีเหมือนกันในช่วงนี้นะคะเอามาดูเรื่องราวของความรักกันบ้าง หลายๆคนน่าจะรอคอย part นี้กันอยู่ คนมังกรนะคะ เสาร์ก็ยังอยู่ ในราศีธนูอยู่เนาะ จริงๆมันก็ถอยหลังอยู่แหละ ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ตอนนี้เดินถอยหลังอยู่เนาะ เดี๋ยวรอสักปลายเดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มเดินหน้าแล้วแหละ ประมาณสัก 29 เลยมั้ง น่าจะปลายเดือนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณถึงจะรู้สึกว่าพลังงานของคุณหรือ inspiration ของคุณมันจะกลับมานะคะ ความเขาเรียกว่าความหนักแน่นในด้านอารมณ์และจิตใจแล้วก็พลังงานในตัวคุณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแบบ overall อ่ะมันจะกลับมาเป็นตัวคุณในปลายเดือนนี้ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ เกือบทั้งเดือนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก่อนที่เสาร์จะเดินหน้านะ ก็คล้ายๆกับต้องจุดไฟขยันขยันจุดไฟให้ตัวเองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะจ๊ะ นะชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแล้วรออีกเดือนเดียวเท่านั้น คนโสดมาความรักจริงๆบ้าง คนโสด มีโอกาสเจอคู่ไหม เราว่าคนที่เป็นลัคนาราศีมังกรถ้าเป็นลัคนานะแล้วต้นองศาต้นปีอ่ะคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่นะบอกเลยหากคุณที่คนโสดนะหากใครกำลังรอเจอคู่หากใครที่กำลังรอในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆคล้ายๆกับอยากสังคายนาความสัมพันธ์แบบเก่านะคะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นแบบใหม่มันอาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่คาราคาซังอยู่แล้วอยากจะจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่คุณสามารถเริ่มต้นได้ในช่วงนั้นรวมถึงคนโสดนะคะหากคุณอยากจะเจอเนื้อคู่หรือเจอใครสักคนหนึ่งต้องบอกเลยว่าจังหวะที่ดีจริงๆโชคเรื่องความรักของคุณเนี่ยมันจะชัดเจนในช่วงนู้นเลยนะมกราเลยนะคุณอ่ะ บอกไปคร่าวๆถือว่าเป็นของขวัญนะจ๊ะชัดเจนมากแต่ว่ามาลุ้นกันในเดือนนี้นะคะถามว่าจะมีใครคนใหม่เข้ามาไหมในเดือนกันยายนนี้มีเข้ามานะมันมี1เหรียญเนาะแล้วมันก็มี King of Pentacles นะคะมันโดดเด่นในลักษณะของชาวธาตุดินเหมือนคุณเลยนะเพราะว่าราศีมังกรเป็นชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินมีอะไรบ้างก็คือกลุ่มของลัคนาราศีมังกรพฤษภกันนะคะมังกรพฤษภกันคนธาตุดินสังเกตยังไงเป็นคนที่ ค่อนข้างมีเหตุและผลสูงเป็นคนที่มีระเบียบในชีวิตนะคะเป็นคนที่ชอบอะไรที่จับต้องได้เป็นคนที่แบบเขาจะไม่ค่อยยึดติดหรือไม่ค่อยเชื่อถือในรูปแบบของจินตนาการแต่ถ้ามันมีเหตุและผลและสิ่งที่จับต้องได้จริงๆเขาก็จะโอเคอะเชื่อนะคะประมาณนี้นะแล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นในอารมณ์แต่ว่าเวลารักใครก็จะรักยากก็จะคล้ายๆคุณนั่นแหละเวลาจะเลือกอะไรสักอย่างเนี่ยเดือนนี้ก็ยังพิจารณาอยู่ไม่ใช่เดือนนี้ไม่มีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะมีนะแล้วมีเข้ามาให้คนเลือกเนี่ยบางทีเนี่ยโปรไฟล์ดีด้วยเงินดีดูสวยดูดีมีชื่อเสียงนะคะลักษณะดูดีมีเสน่ห์นะแต่ว่าอาจจะพูดน้อยแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนมีฟอร์มนิดนึงนะคะมีฟอร์มมีการไว้ตัวนิดนึงแล้วก็หลายๆครั้งนะคะหรือบางคนบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจหรือคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะจากการเข้างาน สังคมงานเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนนั่นเองหรือมันอาจจะมีการแนะนำผ่านมาจากเพื่อนคุณนะคะแต่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่คุณเจอในเดือนนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบในสเปคของคุณน่ะ นะคุณอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก คือเจอคนใหม่ไหมเจอแต่ว่าคุณอาจจะไม่ถูกสเปค ไม่ถูกใจหรือรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แนวเรานะอะไรแบบนี้ เพราะอะไรนี่ไงไพ่ใบสุดท้ายของคุณเนี่ยเป็น Queen of Swords นะคะ คุณค่อนข้างช่างเลือกแล้วก็มีรูปแบบในการเลือกคนของคุณอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเอ๊ะเขาน่าจะแบบสิ่งที่เราอยากได้คล้ายๆกับคุณสมบัติของคู่คุณน่ะคุณมีไว้ในใจแล้วอะว่าคุณอยากจะได้คนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณก็ไม่ได้ลดมาตรฐานคุณลงเลยนะคุณมังกรนะคะ คุณก็เลือกอะเอาเป็นว่าคุณก็เลือกลองคุยดูไปก่อนนะคะวันนี้คุณอาจจะยังไม่เจอคุณสมบัตินั้นมันไม่แน่ว่าวันหน้าคุณอาจจะค้นพบคุณสมบัตินี้ในตัวคนคนนั้นก็ได้นะใจเย็นๆอ่ะมาดูสถานะอื่นๆกันบ้างหลายๆท่านนะคะบางทีอาจจะอยู่ในช่วงของ ต้องบอกว่ามีเรื่องเสียอกเสียใจในเรื่องของความรักไม่อยากใช้คำว่าอกหักนะแต่บางทีก็อกหักได้เหมือนกันเพราะว่าดันไปเจอคนที่ เขาเรียกว่าคนที่ popular อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันมันมี3ถ้วย7ถ้วย ในความสัมพันธ์หลายๆคนน่ะของคุณมังกรคุณอาจจะไปเจอแบบรักเรา 2-3 คนนะคะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่บางทีมันอาจจะ เข้าทางคุณหรือบางทีอาจจะเข้าทางเขาแต่อย่าลืมนะ บุคคลที่3หรือว่ามือที่3บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคนที่มันเป็นคนจริงๆบางทีมันอาจจะมาในรูปแบบของเรื่องการงานหรือมันอาจจะมาในรูปแบบของญาติพี่น้องฝั่งเขาหรือฝั่งคุณอะไรแบบนี้หรืออาจจะมาจากเพื่อนฝูงก็ได้ที่เหมือนกับเป็นอุปสรรคในการพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกคุณอะไรแบบนี้นะ แต่ถามว่ามีมาแล้วหลีกเลี่ยงแล้วแก้ไขได้ไหมใจเย็นๆค่อยๆแก้นะคะให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ให้ความเหมาะสมและความหนักแน่นของใจคุณและเขาเป็นตัวพิสูจน์แล้วคุณก็จะผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้แน่นอนนะเพราะว่าจักรวาลให้โอกาสคุณนะคะบางทีเหตุการณ์ที่เข้ามาโดยไม่คาดฝันบางทีมันอาจจะเข้ามาทดสอบว่าคุณมีจิตใจที่มั่นคงกับเขาไหม แล้วก็เขามีจิตใจที่มั่นคงกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะคุณน่ะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอยู่แล้วแหละยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีมังกรคุณเป็นคนที่รักคนยากเปิดใจให้คนยากถ้ารักแล้วก็รักเลยแต่ถ้าไม่รักก็คือไม่เลยเหมือนกันดังนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะเอาใจช่วยเหมือนกันขอดูพลังงานความรักหน่อย เอาลืมคนมีคู่คนมีคู่มีแฟนนะคะถ้าแต่งงานแล้วนะคะระมัดระวังปากเสียงกันให้มากๆเลยเพราะว่ามีทั้ง3ดาบมีทั้ง The Tower หากคุณจะพูดอะไรหรือถามอะไรสงสัยเห็นพฤติกรรมแปลกๆในตัวคนรักของคุณหรือว่าทำไมเขาอารมณ์ไม่ดีทำไมจะต้อง fierce ทำไมจะต้องเหวี่ยงใส่เราหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยพูดเขามีใจออกห่างจากคุณหรือเปล่าใจเย็นๆคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะไพ่บอกว่า หาจังหวะคุยกันดีๆคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะแล้วก็ขอให้ใช้ประโยคที่ฟังแล้วมันสบายใจกันทั้งคู่ขอให้คุณมาคุยกับเขาในตอนที่คุณพร้อมคุยกันเหมือนเพื่อนกันธรรมดานะคะลดการปะทะทางอารมณ์ไม่เอาแต่ใจนะคะ นะถ้าตอนไหนอารมณ์ไม่ดีอยากคุยกันก็แค่นั้นเองจุดที่ต้องระวังก็มีแค่นี้นะคะแต่จุดที่จะส่งเสริมในความรักความสัมพันธ์ของคุณอีกอันนึงก็คือนี่ ใช้มื้ออาหารนะคะ ในตอนที่กินข้าว ในตอนที่อะไรกระชับความสัมพันธ์กันหน่อย ถามไถ่อารมณ์ความรู้สึกกันหน่อยว่าวันนี้เจอเรื่องเครียดๆมาหรือเปล่านะคะ เขาเจอเรื่องเครียดๆมาไหมเอาอกเอาใจเขาหน่อยนะคะ แต่ถ้าคุณเหนื่อยอ่ะ คุณเหนื่อยเหนื่อยก็จริงนะ แต่เวลามันมาเจอคนรักมันก็น่าจะแบบมีความสบายใจขึ้นมาบ้างไหมนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่ก็อยากให้คุณมองว่าโอเคทำไปเอาอกเอาใจเขาเพราะว่าคุณรักเขาแล้วคุณก็อยากได้ความรักที่มันมั่นคงจากเขาตอบกลับมานะ เหนื่อยเพิ่มอีกนิดนึง แต่ถ้าได้สิ่งที่คุณต้องการมามันก็คุ้มเนาะ อ่ะดีกว่าต้องมาตามแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆทีหลัง ขอดูไพ่ Oracle แล้วก็พลังงานความรักของชาวมังกรในเดือนกันยายนนี้หน่อยนะคะ ใบแรกไพ่ขึ้นมาว่า confusion นะคะ เป็นความสับสนนะคะ บางทีกระแสสังคมข่าวสารจากภายนอกมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสับสนว่าความรักเนี้ยมันยังมั่นคงมันยังไปได้อยู่ไหม ตอบชาวมังกรเลยนะ ความรักของคุณมันยังดีอยู่นะ แต่ให้คุณแบบ แยกแยะแล้วก็วิเคราะห์เหตุการณ์ดีๆ อย่าให้ปัจจัยภายนอกเนี่ยมันมาทำให้คุณสับสนได้ง่ายๆนะคะ เหมือนที่แม่หมอบอกว่าคุณต้องแยกแยะนะ หากมันมีเหตุผล support แล้วคุณมีหลักฐานคุณก็ค่อยไปคุยกับเขา แต่ว่าไม่มโนไปเองนะ เดือนนี้คุณจะค่อนข้างคิดไปเองต้องระวังเหมือนกัน จินตนาการดีแต่บางครั้งมันเกินไป ถ้ามันมากเกินไปมันก็จะส่งผล negative ได้ เอาเป็นว่า คิดให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ ถ้าไม่เจอหลักฐานก็ไม่ต้องสาวไส้เนาะอะ ใบที่2นะคะ passion นะคะ เขาบอกว่าความรักของคุณ2คนเนี่ยมันผูกพันกันด้วยความรู้สึกที่เขาก็ชอบคุณและคุณก็ชอบเขาเคมีมันตรงกันในแบบคนรัก ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะว่า เขาจะยังไม่รักคุณหรือว่าใจเขายังอยู่กับคุณอยู่ไหม อยู่นะคะ บอกเลยว่ามันยังมี passion ต่อกันอยู่ ดอกกุหลาบแดงเป็นทุ่งเต็มทุ่งเลย ยังไงคุณก็ยังมีเสน่ห์สำหรับเขานะคะ แต่ว่า หากคุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายก็แล้วแต่ลดความดุของคุณลงนะคะ เจรจาให้มันมากขึ้นนะ ลดการใช้เหตุผลลงหน่อยก็ดีนะคะ แล้วก็เจรจาให้มันอ่อนหวานให้มันนิ่มนวลมากขึ้นมันจะส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ของคุณได้ดีนะคะ ใบสุดท้ายพลังงานความรักมันเป็น passive aggressive นะคะ หลายๆคู่น่ะมันมี tower กับ3ดาบขึ้นมามันชัดเจนแหละว่าบางครั้งมันจะมีปากเสียงกันบ้างนะ มันมักจะเป็นเรื่องเดิมๆ แล้วบางทีมันก็แบบอาจจะเกิดจากการสะสมกันมาเนิ่นนานอะไรแบบนี้ นะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังนิดนึง passive aggressive มันแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเครียดๆดูเก็บกดอ่ะ ก็เลยแบบสุดท้ายอ่ะมันเครียดมันเก็บกดเพราะอะไร ให้คุณอยู่กับปัจจุบันและให้คุณใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆฟังเหตุผลของเขาก่อนเนาะ พยายามเข้าใจและหาที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น แล้วคุณก็ไปสงบสติอารมณ์เมื่อคุณพร้อมแล้วค่อยมาคุยกับเขาดีกว่า มาดูคำแนะนำกันบ้างนะคะ คืออยากให้เห็นชัดเนาะไม่เป็นไร แสงสะท้อนนิดนึง ดีขึ้นไหม ขอคำแนะนำให้กับชาวมังกรนะคะ 3 ใบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาบอกว่าใบแรกนะคะ Action speak loudly เขาบอกว่าการกระทำนะคะ เสียงดังเสมอนะคะ Express your love through your action นะคะ มันถึงเวลาแล้วนะชาวมังกรคุณจะต้องแสดงออกถึงความรักบ้าง เพราะว่าการกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูดนะคะนะแสดงออกถึงความรักบ้างในนี้มันไม่ค่อยมี action จริงๆด้วย อย่างน้อยก็บอกรัก อย่างน้อยก็บอกความเป็นห่วงเป็นใยนะ จะได้แบบทำให้ความรักมันแบบว่ามีความหวาน มีความรู้สึกว่าแบบความรักเรายังดีอยู่อะอะไรอย่างเงี้ย จะได้อุ่นใจนะคะ จะได้ไว้ใจกันมากขึ้น คุณจะได้ไว้วางใจสถานการณ์มากขึ้นด้วยนะ ใบที่ 2 back to what you love นะคะ Your current situation is giving you an opportunity to re-evaluate what you want นะคะ Back to what you love ก็คือกลับไปหาสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ หากเขาคนนี้เป็นสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ เป็นที่ที่คุณมีความสุข เป็นที่ที่คุณผ่อนคลาย ก็จงกลับไปหาเขา แล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันบ้างนะคะ สถานการณ์ของคุณในปัจจุบันตอนนี้นะคะ มันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณน่ะจะต้องมาทบทวนแล้วก็ประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วว่า จริงๆแล้วนะตอนนี้เดือนนี้กันยายนเนี้ยคุณต้องการอะไร อะไรคือสิ่งที่คุณรัก จงกลับไปหามัน ไม่ว่ามันจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือเป็น activity อะไรก็ตามที่คุณเคยทำร่วมกันกับแฟนแล้วมันมีความสุข กลับไปทำร่วมกันอีกครั้งดีไหมอะไรแบบนี้นะคะ มาดูอีกหนึ่งใบสุดท้ายให้กับชาวมังกร slow down นะคะไพ่บอกว่า slow down ใช้ชีวิตให้ช้าลงหน่อยนะคะ คิดอะไรให้ช้าลงนิดนึง When you are excited you get ahead of yourself นะคะ บางทีคุณก็ในตอนที่คุณตื่นเต้นบางทีคุณอาจจะรีบร้อนมากเกินไปนะคะ Take some time to allow things to unfold นะคะ บางทีมันอาจจะต้องใช้เวลากับบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ชัดเจนที่มันยังไม่เคลียร์สำหรับตัวคุณเองอะไรแบบนี้นะ คุณอาจจะต้องใช้เวลากับมันให้มากขึ้น ถ้าสิ่งไหนที่คุณยังมีคำถาม สิ่งไหนที่คุณยังแบบไม่ได้คำตอบให้คุณใช้เวลากับมันให้มากขึ้น แล้วก็คิดให้มันช้าลงนะคะ ไม่ต้องไปรีบเร่ง เรื่องบางเรื่องก็ take time กับมันซะหน่อยนะ อ่ะ ถ้าคุณ take time กับมันในตอนที่คุณพร้อม คุณน่าจะได้คำตอบที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ ขอให้คนมังกรนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องราวของการงานการเงินแล้วก็ความรักระมัดระวังสุขภาพโดยเฉพาะหัวใจความดันผ่าตัด แล้วก็อุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะ หลายๆท่านน่าจะมีเกณฑ์ผ่าตัดด้วยนะทำศัลยกรรมกันหรือเปล่านะ ก็เช็คข้อมูลดีๆนะคะ แล้วก็ดูแลสภาพร่างกายกันดีๆก่อนจะเข้ารับการรักษาหรือการผ่าตัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็ไลค์คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัว add ไลน์มานะ เดี๋ยวเจอกันในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ